สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ หลบหนีภัยโควิดนะครับ มานั่งกินลมชมวิวนะครับ บริเวณ เถียงนานะครับ ท้องทุ่งอำเภอสองกันนะครับ บรรยากาศวันนี้ สดชื่นแจ่มใสดีนะครับ หนวดปลาหมึกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปิ้งย่างกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ หมักนะครับ หมักหนวดปลาหมึก และก็ทำการปิ้งย่างนะครับ โดยใช้เตาถ่าน DIY นะครับ เอาละครับทำการปิ้งนะฮะตอนนี้ เริ่มเป็นฐานแล้วนะครับ ความร้อนโอ้ได้ที่แล้วนะครับ สองคนนี่กินบ่เสี่ยงนะช้า <laughs> เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยตกครับตกปลาหมึกดิ้นครับปลาหมึกดิ้น <laughs> สงสัยอยากจะกลับไปอยู่ทะเลเหมือนเดิมนะครับ เตาไฟแบบใหม่นะครับเนี่ย เป็นกระถาง ต้นไม้นะครับ กระถางดินเผานะครับ แล้วก็ใช้ถ่านข้างล่างนะครับ กระถางก้นรั่วนะฮะ ความร้อนก็จะขึ้นมาทางปากกระถางเนี่ยครับ แล้วก็เอาตะแกรงวางทางบนนะครับ จะให้ความร้อนที่แรงมากนะครับ กว่าปลาหมึกจะสุกนะครับ แต่เรามีนี่ เป็นปลาย่างนะครับ ปลาแห้ง นะครับ น้ำมะตูม นะครับ น้ำมะตูมดองไว้นะครับ เนี่ย รสหวานนะครับ กินง่าย ปลาแห้งครับ กับข้าว กับน้ำมะตูม นะครับ ตบในหน้าหมด ห้อนคอ นี่ปลาลูกไหนมาชา นะนี่ ปลาสั้น ปลาเนี่ย ปลาโอ๊ะ น้ำยมเหรอ น้ำที่วันอ่ะ ครับโขง ปลานิลครับปลานิลตากแห้ง ย่างไฟจน พอจะบ่เหลืออย่างแล้วครับเนี่ย <laughs> กรอบครับล้ำอยู่ เปลี่ยนเตาไฟแล้วนะครับตอนนี้ ยกมาใกล้ๆมือหน่อยนะครับสะดวกนะครับ หอมแล้วหอมแล้ว ดูใกล้ๆครับ ใกล้สุกแล้วครับใกล้สุกแล้ว สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วครับ กับข้าวสุกละ <laughs> น้ำจิ้มก่อน ปลาหมึกปลาหมึก
อันนี้ดีกว่าตัวหลงเนาะ ตัวนี้เหนียวนะแล้วแน่เนาะ
โอ้ตัวนี้หนาเหนียว
เหนียว ก็ที่นี่นะนวดที่นี่เนาะ
ก็นั่นแหละ bye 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 กล้องครับ bye bye
พอกันนะคิด นี่ออกจากบ้านไม่ได้กี่ปีแล้วนะครับเนี่ย มันจุ้ยแหละจุ้ยนะ
เนี่ย เดี๋ยว ชื่อมวน
ชื่อมวนเนี่ยชื่อมวนเนี่ยนะ ได้กี่ปีแล้ว
เก้า
ดู
ก่อนปี38นั้นพ่ออยู่เขื่อนปะกะ อุตรดิตถ์เหมือนกัน
114
อ๋อ14ป่ะ
914มา มันจะมากินอย่างเรียกว่าคาถานี่นี่คือที่นี่น้องหนอ ว่าเขาว่ากินเมื่อนี่น้องหนอ
มันกรอบดิ
กรอบมันนิ่มนิดหน่อยนิ่มเขา
เคี้ยวเขาบุรีต้องกินจะนี่ก่อน จี้เนี่ยบ่ได้เหนียวกินบ่ไหว
กินต้องสามจานก่อนเนาะ
ไอ้ตัวมันไอ้ตัวมันหนาก็กินหน้าเหนียว
เค็มหน่อยนั่น ถ้ามันเผาเดือดตามห้าเนี่ย ไงเนี่ย เหนียวยักษ์เค็มเนาะ
มะเขือ
ก็
มันเหนียวด้วยเนาะ
เหนียวก็
เออเนี่ยต้องมาที่นี่กันนี่
วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศชิลๆนะครับ
มันปิ้งปลา มาจิ้วที่นี่กันนี่การลูกเนาะ
กลางท้องทุ่งนานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เออไก่มือดิ ของอะไรมันกินหม้อแล้วมันของกัน